ขอเรียนเชิญนายขนานศรีวิมลปวนลูนจักได้เป็นผู้อ่านหนังสือปีใหม่ถึงยามสมัยการแล้วจึงขอเรียนเชิญนายขนานศรีวิมลปวนลูนอ่านหนังสือปีใหม่สืบไปณบัดนี้ครับ
หนังสือปีใหม่เมืองล้านนา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระวสา จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ตัว ปีดับไส้ไทยว่าปีมะเสง สัปตศกปีนี้สังขารล่องเดือนเจ็ดเหนือ แฮมสองค่ำ พร่ำว่าได้วันจันทร์ที่สิบสี่เมษายน วันไตเป็นวันกาเป้า วันพญาวันนั้นหากได้วันพุธที่สิบหก เดือนเมษายน วันไตเป็นวันดับเมา ในวันสังขารล่องไปนั้นเฮือไปสู่สระน้ำใหญ่หนทางไขว้สี่เส้น หรือต้นไม้ใหญ่ กระทำการสะเก้าดำหัว เฮือเป็นสิริมังคละ ด้วยน้ำเข้ามินส้มปล่อย สะเก้าดำหัวเฮือเบนหน้าไปติสะหนวันตก แล้วเฮือนุ่งผ้าใหม่เน็บดอกซ้อนอันเป็นพญาดอกประจำปีจักวุฒิจำเริญแรง สังขารไปวันจันทร์คุณสังขารทะลงด้วยเครื่องอันมีสีขาว สุบขจมต่างกระจรหู มีแก้ววิตูนเป็นเครื่องประดับเน็บดอกอุบลขาวมือตั้งสองถือดอกอุบลขาว นอนสะแกงมาบนหลังจ้างเผือกเสด็จลีลาดว่ายหน้าไปสู่หนปัจฉิมทิศ นางเทวดาชื่อมโนราถือดอกซ้อนหรือว่าดอกพุธ เป็นดอกไม้นามปี มานอนท่ารับเอาขุนสังขารไป ปีนี้นาคฮื้อน้ำเจ็ดตัว ฝนตกสามร้อยห้า ตกที่เขาสัตตปริพันธ์และตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยสี่สิบหกหา ตกในป่าหิมพานต์เก้าสิบแปดหาและตกในโลกมนุษย์ห้าสิบหกหา ปีนี้จ้างฮักษาปีกวางฮักษาเดือนลาฮักษาป่างูฮักษาน้ำ อากาศเตโจเตวบุตรฮักษาอากาศทกะรักขยักษ์ฮักษาดินพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่แก่คนตั้งหลายนกเขียนหรือว่านกกระเรียนเป็นใหญ่กว่าสัตว์สองตีน จ้างเป็นใหญ่แก่สัตว์สี่ตีนไม้หาดเป็นใหญ่แก่ไม้จิง ไม้ละโมงเป็นใหญ่กว่าไม้กวง หญ้าเนียวหมูเป็นใหญ่แก่หญ้าตั้งหลาย ผีเสื้ออยู่ไม้อ้ออย่าได้สับฟันบั่นต้นอ้อจักเป็นอุบาท ขวนเข้าอยู่ไม้เดือไม้ถิ่มเป็นพญาไม้ เฮือเอาใบไม้ถิ่มมาผูกมัดติดเสาเฮือนเสาเอกเสานางเสาหานกาจักวุฒิจำเริญดี ปีนี้รถดินบ่มีหลายฝนหัวปีดีล่าปีบ่ปอมีปิดจะของถูกอุดมดีของเขียวจักแปงของลายจักถูก คนเกิดวันเสาร์มีเคราะห์เพื่อได้สะเดาะเคราะห์ปุจาโจกเสีย คนเกิดวันพุธมีโจกลาภเต้าพญาจักเดือดร้อนอุบาทจักมีแก่ผู้เป็นใหญ่แล ศาสนาพระพุทธเจ้าล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระวสา อนาคตะยังอยู่แถม สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระวสา จิงบัวระมวลแล ปริโยสมัตตานิธิตา